เมื่อเช้าภรรยานะครับจะส่งลูกไปโรงเรียนนะครับแล้วก็ออกไปทำงานด้วย ก็เจอปัญหาแต่เช้าเลยนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการมันคือเงียบไปเลยนะครับ สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับเป็น Mio125 นะครับเป็นเครื่องคาบูนะครับรุ่นเก่ารุ่นแรกๆนะครับ อาการก็คือ สตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมก็เลยมาดูให้นะครับ แต่ก็ ยังทำอะไรไม่ได้ยังไม่ได้เช็คก็บอกให้เขาเอา รถลูกชายอีกคันหนึ่งไปก่อนนะครับ ไปส่งลูกให้เรียนเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูให้ คราวนี้พอผมมาเช็คแล้วนะครับ อาการก็เอ้ยแบตเตอรี่หมดหรือเปล่าแบตเตอรี่มาชาร์จไฟดูนะครับ ชาร์จไฟจนเต็มเอ้า ก็ สตาร์ทเงียบเหมือนเดิม อาการคือเงียบเลยนะครับไฟมาครบทุกอย่างนะครับอย่างเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ย เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ทั้งสองข้างก็ทำงานได้ปกตินะครับแต่ก็ดังเอ๊ะ ทำไมสตาร์ทไม่ติด เราก็เลยมานั่งไล่ไฟดู ผลปรากฏว่าอ๋อมันเป็นที่ตัวฟิวส์ตัวนี้นะครับ สตาร์ทแล้วเงียบเลยอาการเป็นอย่างนี้ครับ เรากดปุ่มสตาร์ทอาการไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่าหน้าจอไมค์เนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่า เวลาเรากดเนี่ย สวิตช์ทำงานอยู่นะครับแต่ว่าไฟไม่ไปที่ไดสตาร์ทก็เลยอ๋อ สงสัยจะต้องเป็นตัวฟิวส์ตัวนี้ก็เลยถอดออกมาดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการถอดดูนะครับว่าเป็นยังไงมั่ง ครับแล้วก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องถอดฟิวส์ออกมาเช็คดูนะครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ กล่องฟิวส์สีดำเนี่ยนะครับ อยู่ข้างๆแบตเตอรี่เนี่ย ถอดกล่องฟิวส์มาดู จะเห็นว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เอ๊ะแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการต่อตรงดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ เดี๋ยวมันจะสตาร์ทติดหรือเปล่า คือตอนนี้ เงียบเลยนะครับ ให้เอา ไขควงก็ได้นะครับมันจะมีขั้ว เดี๋ยวผมเลื่อนมาใกล้ๆ มันจะมีขั้วนะครับน็อตอยู่2น็อตนะครับหัวน็อตอยู่2น็อตเดี๋ยวเราเชื่อมติดกันนะครับ เห็นไหม มันติดขึ้นมาแต่ว่า มันต้องมีอะไรเสียอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวรีเลย์ตัวนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดูอีกทีหนึ่งดับเครื่องก่อน ลองจี้อีกทีนะครับ น่าติด เท่ากับแปลว่ารีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ ฟิวไม่ขาด รีเลย์เสียนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปซื้ออะไหล่ก่อนนะครับ ครับแล้วผมก็ได้ซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้คือรีเลย์สตาร์ทนะครับ แต่ว่า ผมบอกว่าเอามีโอแต่ทำไมเขาเอานูโวมาให้อ๋อสงสัยมันจะใช้กันได้นะครับทั้งมีโอและนูโวเนี่ยมันคงจะเป็นตัวรีเลย์สตาร์ทรุ่นเดียวกันนะครับ โอเคผมก็เลยบอกว่าขอแกะกล่องดูข้างในนะครับ แกะกล่องดูข้างใน จากที่ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกมันใช่เพราะว่าผมจำได้ว่ามัน ต้องมีฟิวส์2ตัวนะครับแล้วก็มีน็อตที่เราจี้กันตะกี้นะครับ ก็เลยบอกตัวนี้แหละใช่แล้ว ก็เลยซื้อมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเบิกห้างนะครับ อะไหล่ยามาฮ่าแท้ผมกลัวว่าเดี๋ยวใช้ของเทียมสตาร์ทไม่กี่ทีเดี๋ยวก็พังอีกนะครับเอาของแท้เลยดีกว่านะครับ อาจจะจ่ายราคาสูงหน่อยนะครับตัวนี้370 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ ถอดแบตออกก่อนเพราะว่ามันมีไฟนะครับต้องระวัง ในการต่อสายมาเดี๋ยวเกิดการช็อตได้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้แบตมันก็ใช้ไม่ได้ทนมากนะผมก็เลยนึกตอนแรกนึกว่าแบตเสีย เช็คไปเช็คมาไม่ใช่อ๋อรีเลย์นะครับ เอาแบตออกครับ หลังจากที่เอาแบตออกเรียบร้อยนะครับ ให้เราถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ออก จำสายด้วยนะครับว่าสายไหนอยู่สายไหนนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กซ็อกเก็ตในอีกอันหนึ่งที่เราต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อตออกก่อนดีกว่า ติดไหม สองตัวนะครับ ออกแล้วเดี๋ยวเอามือหมุนเอา เส้นนี้ สีแดงนะครับเส้นแรก เส้นนี้สีอะไรเส้นข้างหลังสีดำนะครับ เราก็จำไว้ด้วยนะครับถ้าไม่มั่นใจถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ปลั๊ก โอเค หลังจากนั้นก็ ต้องถอด รีเลย์สตาร์ทออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ นี่จะเห็นตัวเก่านะ เนี่ย ฟิวส์ยังอยู่ดีไม่ขาดเลย นะครับ ฟิวส์ยังอยู่ดีนะครับไม่ขาด ส่วนตัวหลังนี่ฟิวส์อะไรถ้าเกิดฟิวส์ขาดเอาตัวที่สองมาใส่แทนนะครับแต่ตัวนี้ฟิวส์ไม่ขาด เปลี่ยนทั้งอันเลยเพราะรีเลย์เสีย โอเค เราก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปครับของใหม่นะครับใหม่กิ๊กเลย ทำไมลูกยางมันอยู่คนละด้านเดี๋ยวใส่ใหม่ก่อน ซื้อมาลูกยางมันอยู่คนละด้านน่ะ ฮะเห็นไหม ตัวล็อกอยู่คนละด้าน เดี๋ยวสลับลูกยางเอาแล้วกัน เปลี่ยนลูกยางเก่าใส่ดีกว่า <laughs> เอาลูกยางเก่าใส่ไปแทนเลย ลูกยางใหม่คนละด้าน ใส่ไม่ได้เอาลูกยางเก่าใส่แทนไล่ก่อนให้มันหลวมหน่อย โอเค ลูกยางเก่าใส่แทนไปเลยนะครับ ทีนี้มันอยู่ลักษณะนี้เราก็ใส่ไป ลักษณะนี้นะครับ ใส่ไปลักษณะนี้ โอเคเอาลูกยางเก่าใส่ไปแทนเพราะว่าลูกยางใหม่มันคนละด้านนะครับ จากนั้นเราก็ใส่กลับคืนไปครับ โอเค เรียบร้อยนะครับแรกสีแดงนะครับใส่กลับคืนไป เห็นไหมอ่ะผมมาอยู่ฝั่งนี้บังเปล่าอ่ะ เส้นที่สองสีดำ โอเคไขให้แน่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ ใส่ซ็อกเก็ตลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองใส่แบตสตาร์ทดูนะครับว่า จะติดหรือเปล่า เราก็แบตมาใส่ดูนะครับ ใส่แบตให้เรียบร้อยนะครับ ดูคู่ให้ถูกด้วยนะครับแบตอ่ะ โอเค เราก็หุ้ม ขั้วบวกไว้นะครับกันช็อต โอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูว่าใช่ตัวรีเลย์หรือเปล่านะครับมาสตาร์ทกัน อันแน่ติดแล้วแต่ว่าตัวรีเลย์เนี่ยเป็นตัวเสียนะครับ โอเค ครับ ตกลงก็เป็นรีเลย์เสียนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Visiter DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ